ก่อนที่เราจะเริ่มฉันอยากเชิญทุกคนกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพราะคุณกำลังจะได้พบกับเรื่องราวที่แม้แต่คนสะสมเหรียญมานานหลายสิบปีก็ยังไม่รู้และวันนี้อาจเป็นวันที่คุณค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในมือของฉันตอนนี้คือเหรียญที่หลายคนเคยมองข้ามเหรียญที่ใครต่อใครเคยใช้ทอนค่าของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลืมมันทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิ่งที่เคยธรรมดากลับกลายเป็นของล้ำค่าและเหรียญเล็กๆจากประเทศไทยเหรียญนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหรียญที่อาจทำให้ผู้ชายวัยกลางคนถึงวัยเกษียณต้องนั่ง ยิ่งมองมันให้ละเอียดแล้วถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่ได้เก็บมันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนเหรียญ50สตางค์ปี 2550 เป็นเหรียญที่เราเคยเห็นในร้านโชห่วยตลาดสดร้านกาแฟริมถนนเวลาเรายื่นธนบัตรใบเล็กๆให้แม่ค้าเสียงดังฟังชัดเธอมักจะหยิบเหรียญแบบนี้ทอนให้เราโดยไม่คิดอะไรไม่ได้รู้เลยว่าการเวลาจะเปลี่ยนชะตากรรมของมันไปจนแทบไม่น่าเชื่อและถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เคยได้รับเหรียญแบบนี้เมื่อหลายปีก่อนขอให้คุณตั้งใจฟังเพราะเหรียญนี้อาจมีความหมายมากกว่าที่คุณเคยคิดสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่ปี พุทธศักราชที่ปรากฏอยู่บนตัวเหรียญแต่เป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ไทยที่มันเกิดขึ้นปีนั้นมีทั้งความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองและชีวิตผู้คนที่ต้องปรับตัวกับยุคใหม่ของประเทศบ้านเมืองกำลังเข้าสู่ความไม่แน่นอนหลายอุตสาหกรรมต้องดิ้นรนและประชาชนจำนวนมากต้องรัดเข็มขัดเพื่อใช้ชีวิตให้อยู่รอดเหรียญเล็กๆที่หมุนเวียนในตลาดจึงมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่เราคิดเพราะมันคือสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตประจำวันในยุคที่ทุกอย่างต้องประหยัดยิ่งไปกว่านั้นเหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีจำนวนผลิตเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ เศรษฐกิจของประเทศนั่นทำให้บางปีมีจำนวนการผลิตสูงมาก แต่บางปีกลับมีน้อยจนแทบไม่ถูกพูดถึงและปี 2550 คือปีที่นักสะสมจำนวนไม่น้อยให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะมันเป็นปีที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในสังคมไทยทั้งในระดับครัวเรือนและระดับประเทศสำหรับผู้ชายวัย 35-65 ปีที่กำลังดูอยู่ตอนนี้คุณคือคนที่ผ่านยุคนั้นมาด้วยตัวเองคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการปรับตัวเห็นความยากลำบากของเศรษฐกิจที่หดตัวและหลายคนอาจเคยเก็บเหรียญเหล่านี้ไว้ในกระปุกเหรียญเล็กๆในบ้านแต่กลับไม่เคยสนใจมันเลยแม้แต่ตอนที่หยิบ บึ้นมานับเงินก็ยังมองว่ามันไม่มีความหมายใดๆแต่ในโลกของนักสะสมไม่มีสิ่งใดไร้ค่าหากมันมีเรื่องราวเบื้องหลังและเหรียญ50สตางค์ปี 2550 นี้กำลังถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะความหายากที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหรียญจำนวนมากถูกหลอมถูกทำลายหายไปกับกาลเวลาหรือแม้แต่ถูกทิ้งไปโดยไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นสมบัติในอนาคตหลายปีที่ผ่านมานักสะสมเริ่มค้นหาเหรียญรุ่นนี้และพบว่าจำนวนที่อยู่ในสภาพดีนั้นน้อยมาก โดยเฉพาะเหรียญที่ยังคมชัดใช้หมุนเวียนเพียงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่จะถูกเก็บหรือหลงเหลืออยู่ในกล่อง ของเก่าที่บ้านมันเป็นเหรียญที่คนทั่วไปไม่เคยคิดว่ามีราคาแต่สำหรับผู้ที่เข้าใจเรื่องการสะสมทุกองค์ประกอบเล็กๆตั้งแต่น้ำหนักความคมของขอบตัวอักษรและตัวเลขปีล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่และนั่นทำให้เหรียญนี้เริ่มมีคุณค่าที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไปคุณอาจกำลังคิดว่าทำไมเหรียญที่คนไทยเห็นจนชินตาเหรียญหนึ่งถึงมีมูลค่ามากขึ้นในตอนนี้คำตอบคือความหายากบวกกับความต้องการและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ผูกอยู่กับปีที่มันถูกผลิตยิ่งเวลาผ่านไปมูลค่าของสิ่งเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้ามกลับยิ่งเพิ่มขึ้นเหมือนกับของสะสมรุ่นเก่าหลายอย่างที่มูลค่าไม่ได้ขึ้นเพราะความสวยงามอย่างเดียวแต่ขึ้นเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำในชีวิตของเราลองจินตนาการถึงกล่องเหล็กเก่าๆที่คุณซื้อมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตอนนั้นคุณอาจใช้มันเก็บแบงค์10ใบยับๆหรือเหรียญ1บาทที่ได้จากร้านค้าใกล้บ้านแล้วก็โยนเหรียญอื่นๆลงไปโดยไม่สนใจว่าเป็นเหรียญอะไรแต่ตอนนี้สิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนไร้ค่าอาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดเพราะเหรียญเล็กๆจากปี 2550 นี้อาจมีมูลค่ามากกว่าที่ใครหลายคนคิดและบางคนอาจเก็บมันอยู่ในบ่อหานอโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบางครั้งค่าของสิ่งหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ราคาแต่เป็นเรื่องราวที่มันแบกไว้เหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์ของยุคที่คนไทยต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดทำงานหนักใช้เงินอย่างมีค่าและสำหรับใครหลายคนมันคือช่วงเวลาของความทรงจำที่มีทั้งความลำบากและความอบอุ่นปะปนกันไป มันคือช่วงเวลาที่พ่อกลับบ้านพร้อมเสียงเหรียญกระทบกันในกระเป๋ากางเกงหรือช่วงที่แม่ต้องนั่งนับเหรียญเพื่อซื้อของจำเป็นให้ครอบครัวเรื่องราวแบบนี้ไม่มีตัวเลขไหนแทนได้และเมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำกลับทำให้สิ่งธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษ นักสะสมจึงให้คุณค่ากับเหรียญเล็กๆแบบนี้อย่างมากเพราะมันไม่ใช่แค่โลหะแต่มันคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชีวิตคนไทยจำนวนมาก เมื่อเราพูดถึงเหรียญเล็กๆแบบนี้หลายคนอาจยังสงสัยว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันเริ่มถูกไล่ล่าจากนักสะสมจำนวนมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เหตุผลหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงในตลาดสะสมเหรียญทั่วโลกโลกออนไลน์ทำให้คนเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้นทำให้ผู้คนเริ่มย้อนกลับไปมองของที่ตัวเองเคยมีในอดีตแล้วพบว่าหลายอย่างไม่ได้อยู่ที่เราอีกแล้วบางอย่างสูญหายบางอย่างถูกใช้ไปจนสึกบางอย่างถูกทิ้งโดยไม่ตั้งใจและบางอย่างถูกขายในราคาถูกมากจนตอนนี้แทบอยากย้อนเวลาไปตบหลังตัวเองให้ตั้งใจเก็บมันไว้ให้ดีนักสะสมจำนวนหนึ่ง ในไทยเริ่มให้ความสำคัญกับเหรียญหมุนเวียนประจำวันไม่ใช่แค่เหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษหรือเหรียญกษาปณ์เฉลิมพระเกียรติเพราะพวกเขารู้ดีว่าเหรียญที่คนทั่วไปเคยมองว่าไร้ค่ามักเป็นเหรียญที่หายากในยุคต่อมาโดยเฉพาะเหรียญที่ถูกผลิตในปีที่มีความผันผวนทางเศรษฐกิจการผลิตไม่มากนัก และส่วนใหญ่ถูกใช้งานหนักจนสภาพดีหายากอย่างยิ่ง และนี่คือเหตุผลที่เหรียญ50 สตางค์ปี 2550 เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยถูกเก็บสะสมในยุคนั้น ผู้คนใช้มันหมุนเวียนอย่างหนัก เหรียญจำนวนมากสึกจนตัวหัก หนังสือเลือนขอบเหรียญหายหรือตัวเลขปีไม่ชัดเจน และเหรียญในสภาพแบบนั้นย่อมไม่มีมูลค่าสูงสำหรับวงการสะสมแต่เหรียญที่ผ่านกาลเวลามาแล้วยังคงสภาพดีคมชัดและแทบไม่มีริ้วรอยกลับเป็นสิ่งที่หายากจนไม่เชื่อสายตาสำหรับผู้ชายวัย 35-65 ปีที่กำลังดูอยู่ตอนนี้คุณคือคนที่อยู่ทันช่วงเวลานั้นคุณใช้เหรียญนี้ในการซื้อสิ่งของเล็กน้อยในชีวิตประจำวันบางคนอาจให้ลูกเอาเหรียญนี้ไปซื้อขนมที่หน้าปากซอยบางคนอาจใช้ทอนค่าโทรศัพท์สาธารณะหรืออาจเคยอยู่ในกระเป๋ากางเกงที่คุณใส่ไปทำงานในวันที่เหน็ดเหนื่อยมากที่สุดหากตอนนั้นคุณรู้ว่าเหรียญหนึ่งในกระเป๋าอาจกลายเป็นสมบัติในอีก10 กว่าปีต่อมาคุณอาจจะเก็บมันไว้ในกล่องเล็กๆสักกล่องแต่ชีวิตเรามักเป็นแบบนี้เสมอสิ่งที่มีค่ามักถูกมองข้ามในตอนที่เรายังไม่เข้าใจความหมายของมัน ความน่าสนใจอีกอย่างคือเหรียญปีนี้เป็นช่วงที่เทคโนโลยีการผลิตเหรียญเริ่มพัฒนาเป็นระบบมากขึ้น แต่ยังไม่ถึงขั้นล้ำสมัยเหมือนปัจจุบันจึงมีลักษณะเฉพาะของงานผลิตที่สะท้อนยุคสมัยของโรงกษาปณ์ในช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีการปั๊มขนาดตัวอักษรหรือแม้แต่ความลึกของร่องเหรียญซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เหรียญปี 2550 มีเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ที่นักสะสมชื่นชอบเพราะมันบอกเล่าถึงช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีไทยในยุคนั้นอย่างชัดเจนหลายคนอาจไม่รู้ว่าการผลิตเหรียญหมุนเวียนประจำปีไม่ได้มีจำนวนเท่ากันทุกปีแต่จะขึ้นอยู่กับความต้องการใช้ในระบบเศรษฐกิจจริงๆดังนั้นปีไหนบ้านเมืองใช้เหรียญเยอะก็ผลิตเยอะปีไหนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีการใช้เหรียญลดลงก็ผลิตน้อยและปี 2550 คือหนึ่งในปีที่จำนวนการผลิตไม่ได้สูงมากอย่างที่หลายคนคิดเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรและการใช้งานจริงของผู้คนในช่วงเวลานั้นเหรียญจำนวนมากจึงถูกใช้จน นึกและจำนวนเหรียญที่ยังคงสภาพดีนั้นแทบไม่เหลืออยู่ในระบบแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังมีเหตุการณ์ที่นักสะสมหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เหรียญหายไปจากตลาด นั่นก็คือช่วงที่มีการนำเหรียญเก่าๆจำนวนมากไปหลอมทำลายเพื่อนำโลหะกลับมาใช้ใหม่ทำให้เหรียญสภาพดีที่หลงเหลืออยู่ยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกและนี่คือสิ่งที่ทำให้เหรียญหมุนเวียนธรรมดาๆอย่าง50สตางค์ปี 2550 กลายเป็นสิ่งที่หลายคนตามหาอย่างจริงจังลองถามตัวเองดูว่าคุณยังมีเหรียญเก่าๆอยู่ที่บ้านไหมบางทีในลิ้นชักคลังของเอ กาหรือกระปุกเหรียญในตู้เสื้อผ้าที่คุณไม่ได้เปิดมานานแล้วอาจมีเหรียญล้ำค่าซุกซ่อนอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวคนวัยทำงานมักมัวแต่วุ่นกับภาระหน้าที่จนไม่ได้คิดว่าของชิ้นเล็กๆที่เคยใช้ทุกวันจะกลับมามีความหมายขนาดนี้เมื่อคุณนั่งลงในวันที่เงียบสงบแล้วเปิดกล่องเก่าขึ้นมาบางทีคุณอาจพบว่ามีเหรียญปี 2550 ซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆและถ้ามันยังสภาพดีคมชัดนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกบทหนึ่งในชีวิตของคุณและสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้พิเศษไม่ใช่แค่ความหายากไม่ใช่แค่ปีที่มันถูกผลิตแต่คือความทรงจำที่มันพาเราย้อนกลับไปเหรียญเล็กๆนี้ทำให้เรานึกถึงความเรียบง่ายในชีวิตยุคนั้นสมัยที่ทุกอย่างยังไม่เร่งรีบเหมือนวันนี้สมัยที่ผู้ชายวัยทำงานยังมีกระเป๋าใส่เหรียญหนักๆเดินไปทำงานทุกเช้าสมัยที่การได้ยินเสียงเหรียญกระทบกันในกระป๋องน้ำอัดลมคือความสุขเล็กๆของเด็กๆเหรียญนี้ไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือตัวแทนของยุคหนึ่งในชีวิตที่เราไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกแล้วเมื่อเราเข้าใจคุณค่าทางประวัติศาสตร์คุณค่าทางความทรงจำและความหายากของเหรียญนี้การที่มันจะกลายเป็นของสะสมที่มีมูลค่าสุดโต่งก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไปและ ยิ่งที่ทำให้ผู้ชมหลายคนตกใจมากที่สุดคือราคาตลาดล่าสุดของเหรียญ50สตางค์ปี 2550 ที่อยู่ในสภาพสวยคมชัดระดับสะสมเหรียญเพียงเหรียญเดียวกลับมีผู้คนยอมจ่ายเงินจำนวนไม่น้อยเพื่อเป็นเจ้าของมันหลายคนอาจมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่เหรียญที่เคยใช้ซื้อของเล่นหน้าบ้านจะมีราคาแบบนี้แต่โลกของการสะสมมีอะไรที่เกินค่าเสมอเหรียญเล็กๆนี้กลายเป็นของหายากในเวลาไม่นานและทุกวันนี้นักสะสมหลายคนถึงกับประกาศรับซื้อในราคาที่ทำให้คนทั่วไปถึงกับต้องหยุดคิดแล้วมองเหรียญในมือใหม่อีกรอบและตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยหลัด งงจากฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้คุณอาจสงสัยว่าแท้จริงแล้วเหรียญ50สตางค์ปี 2550 ที่อยู่ในสภาพสวยมากระดับนักสะสมพร้อมรายละเอียดที่คมชัดสามารถมีมูลค่าสูงถึงแค่ไหนกันแน่คำตอบก็คือมีการซื้อขายในราคาที่สูงถึง 56,920 บาทใช่แล้วเหรียญเล็กๆที่เคยถูกมองข้าม1เหรียญสามารถมีมูลค่าได้ถึง 56,920 บาทหากเป็นเหรียญสภาพสวยจริงระดับนักสะสมต้องการและมีความคมชัดครบถ้วนตามมาตรฐานที่นักสะสมระดับมืออาชีพให้ความสำคัญและนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณกลับไปค้นเหรียญที่บ้านเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเหรียญเล็กๆที่คุณเคยใช้ซื้อของในวันธรรมดาอาจกลายเป็นสมบัติที่มีค่ามากกว่าที่คุณคิด